สวัสดีค่ะ ทิปชวนกินชวนเที่ยวค่ะ วันนี้ก็จะพามาเข้าครัวนะคะ ทำกุ้งอบ กุ้ง กุ้งอบเนยค่ะ อันนี้เราก็จะใช้เนยเค็มนะคะ ละลาย เอามาทอดกับกระทะนะคะ ให้เนยละลายนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่กุ้งลงไปค่ะ เป็นกุ้งอบเนยนะคะ เราใช้เนยแท้ๆเลยอะค่ะ อันนี้สัดส่วนเครื่องปรุงเอาตามความชอบนะคะ ค่ะ เราก็ใส่ ผงชูรสลงไปนิดหน่อยค่ะ พริกไทยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ถ้าเนยเค็มไม่จัดนะคะ ก็สามารถใส่เกลือเพิ่มได้นะคะ ค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่ากุ้งจะสุกนะคะ แต่กุ้งเริ่มแดงก็เริ่มสุกแล้วนะคะ ปิดฝาค่ะ แต่จริงๆแล้ว คลิปกุ้งอบเนยเราก็เคยทำแล้วครั้งหนึ่งนะคะ แต่ก็หลายปีแล้วค่ะ การทำก็แตกต่างกันไปค่ะ แล้วแต่ เขาเรียกอะไรนะ ของที่อยู่ในตู้เย็นเราพอมีเหลือเราก็เอามาใช้อะค่ะ ค่ะ หรือเราก็รอกุ้งสุกนะคะ จริงๆถ้ามีรากผักชีเราก็ใส่รากผักชีไปด้วยก็ได้นะคะ เพื่อจะได้หอมค่ะ อืม หอมมากเลยค่ะ หอมเนยนะคะ กุ้งอบเนยเท่าที่เราดูจาก YouTube นะคะ สูตรไม่ตายตัวนะคะ บางคนก็ใส่อีกแบบนึงแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนแต่ละ ความชอบของแต่ละบ้านนะคะ การปรุงรสมันก็เลยจะไม่เหมือนกัน ก็สุกแล้วนะคะ ค่ะ เราก็เอากุ้งอบเนยมาใส่จานค่ะ ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ นี่แต่งด้วยต้นหอมนิดหน่อยค่ะ เพื่อความสวยงามนะคะ ค่ะ ก็เป็นอันสวยงามนะคะ กุ้งอบเนยค่ะ เป็นสูตรใครสูตรมันนะคะ วิธีทำการก็ง่ายๆค่ะ มีเนยในตู้เย็นแล้วก็มีกุ้ง ใส่เกลือเพิ่มนิดหน่อยก็ได้ค่ะ บางคนชอบใส่น้ำมันหอยก็ใส่น้ำมันหอยได้นะคะ เมนูกุ้งอบเนยแบบง่ายๆค่ะ อันนี้เราไปทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอีกครั้งหนึ่งนะคะ สีสันสวยมากเลยค่ะกุ้ง ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ